เอาสวัสดีครับทุกคนครับผม พบกับช่องเด็กใต้ยุคใหม่หัวใจเกษตร ในวันที่น้ำท่วมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ภาคใต้ฝนถล่มหนักมากเลยนะครับ ตั้งแต่ยะลาปัตตานีนารา สงขลานะครับบ้านผม นะครับ ตอนนี้ก็ นี่คือภายในสวนของเรานะครับ ตอนนี้น้ำเอ่อล้นทะลักมาแล้วนะครับ ฝน <coughs> ดินอุ้มน้ำเต็มทีถึงฝนมาแรงลาวนะครับ ปีนี้นักเลยครับผมน้ำจมมาแล้วครับตอนนี้ เป็น เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับฝนฟ้าอากาศ ธรรมดาครับ ภาคใต้ตอนนี้ก็นักเลยกับนักเลยกับ น้ำเต็มเลยครับตรงนี้ เออหล่นเต็มคู่มาแล้วครับเพราะว่าน้ำก็ไม่รู้จะระบายออกไปทางไหนแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ไหลกันไม่ทันครับ ส่วนเด็กข้างล่างถนนตรงนู้นก็ท่วมหมดแล้วครับตอนล่างนะครับ ข้างของผมนี่อยู่ประมาณตอนกลางตอนบน ก็เริ่มท่วมแล้วครับพอน้ำข้างบนไหลลงมาอยู่ข้างล่างหมด เนี่ยครับ ข้ามคู่แล้วครับน้ำ ตอนนี้ เต็มหมดเลยครับ แต่ว่า หวังว่าคงจะ ไหลผ่านอย่างรวดเร็วนะครับนี่กับเพื่อนๆแล่ เป็นน้ำหมดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนทุเรียนไหลก็เริ่มจมเลยครับ นี่ตามยถากรรมเลยครับ ช่วย <laughs> ไม่รู้จะช่วยปันปลือก็เพราะว่าปีนี้ฝนมากจริงครับ พอต้นปีมันแรงถึงเพราะว่า ปลายปี ฝนมากครับผม ก็เลยเนี่ยครับท่วม ท่วมเลยครับ นี่คู่แต่วันก่อนแต่ว่ายังเห็นเพราะว่าระบายได้ แต่ตอนนี้คือเออหล่นออกมาแล้วครับผม ไปค่อยเล่ ทุเรียนกันสักนิด ว่าน้ำระบายเป็นปื้อมั่งแล้ว แต่ว่าเล่ตาทางแลก็ น่าจะจมแล้วครับ แต่ว่าหวังว่าคงจะจมแบบไม่นานนะครับนะ ถ้าว่าจมหน้ามันจนจมจมหน้าหน้านั้นใคร ไม่ค่อยปลอดภัยแต่ใด แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ยังพอสูงนะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมโหลด อันอึ๊บชึง น้ำดังเป้ นี่ น้ำเริ่มขังในพื้นที่แล้วนะครับ ระบายไม่ทันแล้วครับนู่นไหลไปลงขานู่นเริ่มระบายไม่ทันแล้วครับเริ่มขึ้นมาข้างบนมั่งแหละ เนี่ยเป็นไฟที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆครับ โอ้ตรงนู้นหล่นแล้วครับ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดู คู่เล่าระบายไม่ทันแล้วครับ นัวบ่อข้างล่างน้ำข้างล่างนุ้นขึ้นมาข้างบนนะครับ ถึงมันก็เลยระบายไม่ทัน <coughs> คู่ตรงกลางเต็มมันแล้วตอนนี้ โอ้ ก็ต้องทำใจนะครับนะทำเพื่อ มันเป็นไปตามฤดูกาล น้ำท่วมครับผม สงขลาหาดใหญ่ตอนนี้น้ำท่วมหนักเลยครับ เนี่ยครับ หล่อนขึ้นมาจากคู่กลางแล้วนะครับเพราะตรงนี้เป็นที่ต่ำ นู่น มีน้ำขังเต็มเลยครับ ก็ ค่อยๆระบายออกไป เบอ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เนี่ยครับในภายในสวนภายใน อ่า ทุเรียนของเราเตโป้ไป เนี่ยครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับนะ หวังว่าคงจะระบายอย่างรวดเร็ว พอข้างๆมันสูงหมด สูงหมดเลยครับเพราะว่า ฝนแรงจริงครับ ฝนเยอะ ฝนมากนะครับปีนี้ เมื่อครับระบายน้ำไปออกทางนู้นกับ น้ำที่ขังเอาไว้มันก็จะได้ระบายออกไปทางนู้นกับ ตอนทุเรียนของเราตอนนี้ อยู่บนน้ำ <laughs> น้ำไหลเขียวเลยครับ ตามสภาพนะครับนะ ถึงฤดูมรสุมมันก็ปานนี้แหละ แต่ว่าปีนี้มัน มากกว่าปกติ มองไปทางไหนก็เห็นแต่น้ำนะครับ ไปเล่นน้ำในสระกันมั้งครับว่าล้น ถึงไหนแล้วนะครับ ผู้มันระบายไม่ทันครับผม ระบายออกไม่ทัน เพราะว่า น้ำมันเยอะ ฝนมันตกเยอะ นะครับ ระบายน้ำไหลลงบางเดียวนะครับ ลงไปออกช่องกลางป่ายางงูแต่ว่าน้ำมันเริ่มเสมอกันเลยครับนั่นเลยครับ ทางวานะครับนะ น้ำเยอะ ถึงน้ำไหลลงมาอยู่ ข้างใต้ไป ตอนนี้ก็เริ่มจมนะครับ แต่ว่าก็ถ้าจมก็จมไม่นานแล้วครับ พอตาก้นแหลงก็น่าจะ ดีขึ้น นี่ตรงนี้เป็นคู่นะครับตอนนี้ ไม่เห็นคู่แล้วครับ ท่วมเม็ด นักเลยครับปีนี้นักเลยครับ นี่เราไปดูน้ำในสระกันที่ ว่า ถึงไหนเลย ภาพสั้นๆมั้งนะครับเพราะว่า ถือมือเดียว โอ้ น้ำในสระหล่นแล้วครับพี่น้องเออ น้ำหล่นน้ำในสระหล่นแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ว่าน่าจะ ปลาก็น่าจะเริ่ม ขึ้นจากสระมั้งเลยครับ นั่นเลยครับ สระน้ำของเรา เต็มเลยครับ ให้ต้องเล่ยังปลาดุกขึ้นมั้งไหม ปลาดุกที่เลี้ยงเอาไว้ ตอนนี้อย่าแต่เพื่อเดินไม่นะครับ <laughs> น้ำเป้เลยครับในสระ ขึ้นมาตาบนแล้วครับน้ำ หล่นแล้ว น้ำหล่นสระเก็บน้ำของเราเลยครับ ลองไปเดินดูครอบๆสระครับโอ้ยโอ้ยปลาดุกมาปลาขึ้นมาเลยจริงๆครับ ปลาขึ้นมาแล้วครับ นู่นไปทางนู้นเลย ปลาเริ่มขึ้นมาแล้วจริงๆครับ ปลาของเราเริ่มหนีออกจากสระแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าสระแตกแล้วครับ <laughs> นู่นกับน้ำในสระมันหล่นลงมาทางนอกมันเลย ปลาเริ่มหนีแล้วครับนู่น เข้าไปอยู่ในป่าตรงนี้แหละ เอาเลยดิ ปลาดุกกับปลาดุก ตอนนี้เริ่มหล่นมันแล้วนะครับจ้า เห็นแต่น้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นพี่น้องเอ้ยเห็นแต่น้ำมันแล้วครับ เห็นแต่น้ำก้าวเปิ้นเลย ปลาน่าจะนี่แน่นอนครับผมแต่ว่า นี่เพื่อนเพื่อนเห็นแล้วไหมครับ หัวมันหล่นแล้วนะครับ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ เนี่ยครับซากของเรา เรียบร้อยครับผมเต็มซากเลย ไปแน่นอนกับปลาไม่ต้องห่วงเลย ทำใจไว้แล้ว พอเราก็ไม่ได้กันตาข่ายกันอะไรเลย ไม่เปลือยครับ ก็ถือว่าเป็น ถ้าว่าไปก็ได้ไป ก็ได้เป็นอาหาร ของเพื่อนๆก็ลาครับ เดี๋ยวผมก็ลองต้องมาลองความเล่ครับ น่าจะ อาจะมวกมาสัก จะมวก เพื่อที่จะจับปลานะครับ ได้ไม่ได้ได้โปะ พัดเพชร เก่งชมเก่งไรก็ว่าไป เก่งชมไม่ได้พัดเพชรพัดเพชรปลาดุก นี่น้ำเต็มเลยครับ มากจริงๆครับ ปีนี้ โยม หล่นไม่เลยครับผมต้นทุเรียนของเราสานุก็ดี น้ำมากน้ำพ้นมาก ปีนี้ กามก็ไม่เห็นเลย น้ำหล่นกู้เลยครับ โอเคครับผม เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คอยติดตามสถานการณ์ไม่ลานะครับ วันข้างหน้า สวัสดีครับผม